Topic วันนี้
คือ
ที่คุยกัน
เมนูปูดองใครเป็นคนคิด
มารีคูรีจบตอบไปเลย
เดี๋ยว
มาดามมารีคูรีมึงตอบไปเลย
เขาคือใคร
คนที่ค้นเคมีสูตรเคมีอ่ะมึงตอบไปเลย
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
หรือมึงจะตอบนีลอาร์มสตรองก็ตอบไปเลย
นิวอาร์มสตรองเขาเป็นคนพบอะไร
ฮะ
นีลอาร์มสตรอง
นิวอาร์มสตรอง
นิวอาร์มสตรอง นิวอาร์มสตรอง
ลองแปลดู
อาร์มแขน
new ใหม่
นิวใหม่อาร์มแขนตองแข็งแรง
อาร์ม สตรองแข็งแรงพบอะไร
พบแขนที่แข็งแรงเทรนเนอร์เทรนเนอร์จะเป็นคนที่พบแขนที่แข็งแรง เทรนเนอร์ฟิตเนส เป็นคนที่พบแขนแข็งแรงก่อนจากการยกดัมเบล
คริสโตเฟอร์โคลัมบัสตอบไปเลยคริสโตเฟอร์โคลัมบัส
คริสโตเฟอร์โคลัมบัสคนพบอะไร
คริสโตเฟอร์
โคลัมบัส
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 คริสโตเฟอร์เนี่ยเป็นคนขับรถโชเฟอร์
อะไร
คริสโตเฟอร์
โซเวอร์
เดี๋ยวนะอันนี้มึงพูดไม่ชัดละคริสโตเฟอร์เนี่ย
โคลัมบัส คริสโตเฟอร์อีโดมึงเห็นว่ากูโง่จัง ก็เอามาบูลลี่กู
กูไม่ใช่อะไรเลยก็มึงตอบไม่ได้กูก็แค่เสนอชื่อผู้เข้าชิงแค่นั้นเอง
คนเขารู้ทั้งประเทศแล้วว่ากูโง่แค่ไหน